ชอบเหม่อนอกหน้าต่างอยู่ในโลกของความฝัน
ที่ที่เมืองนอกเขาจะมีกฎเกณฑ์ อ่าเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายบังคับใช้เลยก็ได้อ่ะกฎหมายบังคับใช้ว่าถ้ามีคิวเสี่ยงคิวบู๊ต้องมีอะไรบ้าง list รายการออกมาได้เลยค่ะ
เพราะมาตรฐานความปลอดภัยวางไว้สูงเลยไม่น่าแปลกใจที่ทำให้ผลงานการแสดงส่วนใหญ่ในฐานะสตันท์ดับเบิลของฟ้าภรณ์ทิพย์วิริยะจึงเป็นงานจากต่างประเทศเป็นหลัก ผู้อยู่เบื้องหลังฉากแอคชั่นทั้งใน Miss Marvel Kate Extraction Triple Threat รวมถึง Lupin the Third ประสบการณ์กว่า สิบสี่ ปีทำให้เธอร่วมงานมาแล้วหลายประเทศทั้งในฮอลลีวูด อินเดีย จีน ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น และเวียดนาม ซึ่งจุดเริ่มต้นในวงการของเธอมาจากการพยายามต่อยอดทักษะด้านกีฬาเทควันโด จนไปเข้าตาทีมสตันท์แมนที่ชักชวนให้มาฝึกซ้อมด้วยกันกับมืออาชีพ เพราะในรั้วสถาบันไม่มีการสอนงานสตันท์โดยตรง ประสบการณ์ทำงานกว่าหนึ่งทศวรรษทำให้ภรณ์ทิพย์เห็นประเด็นสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม คือการฝึกซ้อมฉากเสี่ยงอันตราย ซึ่งในต่างประเทศมักใช้เวลาหลายสัปดาห์เพื่อให้ปลอดภัยกับทุกฝ่าย หากในไทยหลายครั้งกลับเป็นการ improvise สดหน้ากอง ซึ่งทำให้มีโอกาสผิดพลาดสูง อีกทั้งยังขาด stunt coordinator ที่คอยตรวจเช็คความพร้อมความปลอดภัยทั้งหมด รวมถึงขาดความพร้อมด้านสวัสดิการอื่นๆ เช่น ประกันอุบัติเหตุ และเจ้าหน้าที่การแพทย์สำหรับเหตุฉุกเฉิน ซึ่งเมื่อเทียบกับผลตอบแทนปัจจุบัน ค่าเสี่ยงภัยของสตันท์แมนกลับมีราคาถูกลงเพราะการตัดราคากันเอง
ถ้าถ้าเป็นเมืองนอกนะ ก็คือ Stunt Coordinator มีหน้าที่ที่ประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะถ่ายทำคือต้อง list รายการประเมินความเสี่ยงมาให้กับกับ production ให้กับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยว่า สมมติว่าวันนี้เรามีฉากกระโดดตึกอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันมีอะไรได้บ้าง เขาก็จะ list รายการมาเลยว่าความเสี่ยงตรงนี้ห้ามตากล้องไปยืนใกล้ อะไรนะตึกมากกว่า สอง เมตร stunt coordinate เนี่ยจะต้อง จำลองจำลองสถานการณ์ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เกิดแบบนี้ขึ้นมา แนวทางแก้ไขของเขาจะทำยังไง ต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะบ้านเราอ่ะยังมี stunt ยังมีประกันให้กับ stunt เป็นรายวันอ่ะอย่างสมมติว่าวันนี้หนูทำงานเขาก็จะทำประกันให้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
จากผลงานที่ผ่านมาถ้าสังเกตนะผลงานหลาย ๆ เรื่องของคุณฟ้าเอง จะเป็นผลงานที่ทำกับทางฮอลลีวูดเองรวมไปถึงหลาย ๆ ประเทศในโซนเอเชียด้วย น่าสังเกตเหมือนกันดูเหมือนว่าทีมสตันท์หญิงไทยเนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของสตันท์หญิงไทยเองตอนนี้ในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างฮะความต้องการสูงขนาดไหนครับ
อืมหนึ่งเลยก็น่าจะเพราะว่าผู้หญิงมีน้อยที่ทำงาน stunt นะคะ สองเลย การจะเป็นสตันท์หนูคิดว่ามัน ก็ไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยาก แต่คนที่เป็นสตันท์ควรจะมีไหวพริบควรจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรร่างกายเนาะที่แข็งแรงพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะคิวเสี่ยงแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแบบในใน ในการทำงานของเราอะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนบ้างฉะนั้นแล้วถ้าเราเจอปัญหาปุ๊บเราควรจะแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับโปรเจกต์งานล่าสุดของพรทิพย์ที่เหมือนฝันเป็นจริง คือการได้ร่วมงานกับแอคชั่นสตาร์แถวหน้าอย่างเฉินหลง ซึ่งถ่ายทำไว้เรียบร้อยรอกำหนดฉาย นอกจากนี้ล่าสุดเธอยังบินตรงไปที่อเมริกาตามคำชวนของทีมสตันท์เพื่อศึกษาดูงานเพิ่มเติมเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อนำมาเป็นแนวทางปรับใช้สำหรับการทำงานอีกด้วย กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน